ห้ามปัสสาวะในเขตรถไฟและบนรถไฟที่จอดอยู่ โดยเด็ดขาด ป้ายสถานีธนบุรีนะครับ เร่งเครื่องแรงมากนะฮะ เราอยู่ที่ สถานีธนบุรี โรงรถจักรธนบุรีตลาด ธนบุรี วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจอดก็เจอ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ กำลังสับเปลี่ยนขบวนอยู่ภายใน สถานีธนบุรี ก็วิ่งวิ่ง ไปไปแล้วก็มามา ที่นี่คือสถานีธนบุรีนะฮะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีรถเก่ารางเก่าท่อเก่า มีคนเดินข้ามทางไปมาระหว่างตลาด และก็ ที่นี่นะฮะ นี่ก็สับ สับเปลี่ยนนะ วิ่งไปแล้วก็วิ่งมาดึงลากกันไป มาอีกแล้ว เสียงกระหึ่มมาก ที่นี่ก็บริเวณเขต โรงรถจักรนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะ ห้ามปัสสาวะในเขตรถไฟและบนรถไฟที่จอดอยู่ โดยเด็ดขาดฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย แต่ที่ผมมาที่นี่ผมก็เห็นยืนฉี่ข้างรถไฟนะทุกวัน นะฮะ ฉี่อยู่เลยสดๆ จี เค กำลังถอยเข้านะครับ เข้าอีกฝั่งหนึ่ง อีกหนึ่งครับอีกหนึ่งยืนอยู่มุมขอบช่างมันอุจจาตา ได้อีกหนึ่งเป้านะครับนั่นน่ะจอดถกกางเกงอยู่ แล้วก็ที่เดินเข้าไปอีกเนี่ยตรงนี้ห้ามเยี่ยวนะแต่มีแต่รถไฟ <laughs> เอาใครยาวก็ ยิงไป อันนี้จะเป็น เนี่ยใช้ในการขนส่งเพลาล้อนะครับนี่แคร่บรรทุกล้อเลย ดูอย่างอื่นดีกว่านะครับ ตู้บตยนะฮะที่จอดอยู่กับตู้นี้ แล้วก็แคร่ บรรทุกล้อนะครับ ที่นี่สถานีธนบุรีโรงรถจักรธนบุรี ตลาดสด ธนบุรี คนก็มายืนฉี่ยืนเยี่ยวนะข้างทางรถไฟนั้นไม่ได้สนใจใดๆทั้งสิ้น นี่คือ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งสี่ ครับ ที่แวะๆวนๆเข้าไปที่ โรงรถจักรบ้างมาจอดรอทำขบวนบ้างตรงนี้แหละฮะที่นี่สถานีธนบุรีนะฮะไม่ได้แวะสถานี แต่ก็อยู่รอบๆสถานีโรงรถจักร มีห้องน้ำอยู่นะฮะที่นี่ แต่ว่าอยู่ทางด้านหน้าของหัวสถานี นี่ครับห้องน้ำ แล้วคนตลาดมันก็อยู่ไกลนะใครจะเดินมาเสียเงินด้วย ไม่รู้เสียเงินหรือเปล่าเห็นป้ายอยู่ ตอนนี้สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ รถก็ รอทำขบวนอยู่น่าจะจอดนิ่งเลยนะครับ ธนบุรีราชบุรี ที่ติดป้ายอยู่ข้างตัวรถ ธนบุรีราชบุรี ก็รอทำขบวนนะฮะ ส่วนจะไปตอนไหนนั้นไม่รู้ คนที่จะเดินข้ามไปอีกฝั่ง ก็ต้องปีนข้ามเอานะฮะ
เรียนไปแม่งในไลน์กลุ่มสองร้อยสามร้อยคนมา
แล้วก็เดินขึ้นรถไฟเอา
เปิดไม่ได้
ข้ามไปอีกฝั่ง
เปิดได้ไงแอร์ตัวควาย สี่ตัว
นี่เป็นบริเวณชานชาลานะครับ ในนี้ก็ ระฆัง เก่าหน่อย ไม่ได้ขัดปัดสีนะฮะแล้วก็มี คราบสนองสนิม ก็ใช้งานมายาวนานนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะน่าจะเอาไว้ส่งของ ป้ายสถานีธนบุรีนะครับ ป้ายไปห้องสุขาก็มีนะฮะ แต่ไม่ไปกัน นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ของสถานีธนบุรี สถานีธนบุรีนะครับ ฝั่งทางตลาดก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำนะสำหรับไว้ฉี่ ข้างตัวรถ นี่มาอยู่นี่เห็นแบบเดินข้ามไปฉี่กันประจำเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ที่นี่เขาไม่ว่าก็เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเห็นขึ้นป้ายอย่างเดียวนะครับแต่ไม่มีใครกลัว ที่นี่สถานีธนบุรี Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พามารับชมเพียงเท่านี้นะฮะสถานีธนบุรีและโรงรถจักรธนบุรีวันนี้ก็สวัสดีครับ